20 บาทก็มีครับ
หนูว่าหนูนั่นแหละหนูอ่ะอันนี้ลูกน้อง ลูกสาวหนู18เอง
20 บาท
3 แพ็ค50
สวัสดีครับพบกับลุงเอ็กพาแซ่บคือเก่าเด้อครับ ได้บะเขือมาแล้วพี่น้องไปเก็บมานะครับเด้อเก็บมาจากสวนครับผม เดี๋ยวจะมาซุปกันครับพริกขั่วไว้แล้วครับผม เดี๋ยวใส่ปลาทูด้วยนะครับ มะเขือก็ต้มเรียบร้อยแล้วครับผม ปลาทูลุงเอ็กก็ปิ้งแบบนี้เลยนะครับใช้เตาแก๊สนะครับ เพราะว่ามันมืดแล้วครับ ไม่ได้ก่อถ่านนะครับเอาแบบง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าเลิกงานมามันก็ จะมืดแล้วครับผม ก็เอาเนี้ยแก๊สปิ้งเอาหอมคือเก่าพี่น้องใส่ใจคือเก่าครับผมเดี๋ยวสิแกะใส่ ซุปบะเขือนะครับเนาะแซ่บๆครับผมข้าวแลงลุงเอ็กมื้อนี้ มาพี่น้องมาซุปกันบัดเนี่ย ลุงเอ็กก็จะใส่พริกไปก่อนนะครับปกติต้องมีหอมแดง ด้วยนะครับพอดีหอมแดงเบิร์ดก็ใส่แต่พริกนะครับเด้อตามมีตามเกิดแล้ว ตำพี่น้องมาเนี่ย พี่น้องแกะเนื้อปลาทูใส่ไปเนี่ย ปลาทูนี่ก็ถูกๆนะครับเนี่ยราคาถือคักอยู่พี่โลก เข่งละ20 บาทครับผมมี3ตัว20 บาท25 บาทก็มี50 บาทก็มีแล้วแต่จะเล็กน้อย นี่20 บาทก็กินได้แล้วครับ แกะเอาเนื้อมันใส่นะครับเนาะ ทอด3ตัวใส่สัก2ตัวนะครับเนาะ เพราะว่ามะเขือก็ไม่เยอะ ลุงแอกก็สิเว้าไทยผสมลาวด้วยครับเด้อ เอ้ยบ่แม่นไทยผสมอีสานเพราะว่าก็ มันเป็นอาหารอีสานเนาะ บางคนก็เว้าภาษา อีสานหลายก็ คนภาคกลางก็บ่ค่อยรู้เรื่องเนาะครับเนาะ ก็อย่าว่ากันเด้อครับเด้อ ไทยแหน่อีสานแหน่เนาะครับเนาะ เอาประมาณนี้แหละครับ เสร็จแล้วก็ โขลกครับผมโขลกหรือตำครับ ก็เป็นอาหาร บ้านๆทางภาคอีสานเฮานะครับเนาะ เฮ็ดกินยามใดก็แซ่บพี่น้องเอ้ยข้าวเหนียวจ้ำนะครับเนาะตำปลาทูแล้วบัดนี้ก็สิ ถูกแล้วครับใส่บักเขือลงไปเลยบัดนี้ หาหน่วยกำลังดีครับผมปลาทู2ตัวเนาะ ตำคือเก่าครับผม ถ้าเราอยากให้มันง่ายเราก็เอาไปสับก่อนก็ได้นะครับนะแต่ว่าตำมันก็เราต้มมาแล้วมันก็ กำลังดีครับผม ตำง่าย ปรุงกันเลยครับผมพี่น้องคือเก่าครับผมของแซ่บของนัว ใส่ลงไป ประมาณนี้เนาะ นี่ครับ ขาดบ่ได้ครับผมน้ำปลาร้า สักหน่อย พอแล้ว ตามด้วยนี่ครับน้ำปลานิดหน่อยครับผม จะฝ่าใส่ไหลใส่น้ำปลาแดกไปแล้วเดี๋ยวมันจะเข้มครับผม เสร็จแล้วครับผม ยั่ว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  คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ สุดท้ายครับผม ต้นหอมผักชีกับบ่มีพี่น้องเอ้ยมืดค่ำแล้วเอาตามมีตามเกิดนี่แหละมีโหระพากับ ผักแพรวผักไผ่ครับใส่สองอย่างกับหอมแล้ว ตามมาเลย ชิมรสชาติเบิ่งกันนะ แซ่บครับพี่น้องเอ้ย โอเค เรียบร้อยพี่น้องแซ่บหลายครับผม ตักลงจานมัน สีสันอาจจะบ่แดงบ่เข้มบันไดเพราะว่าบ่มีพริกแดงครับผม สีสันอาจจะบ่เป็นตะกินบันไดแต่ว่าแซ่บครับพี่น้อง ข้าวเหนียวจ้ำนะครับเนาะ โอ้ยสุดยอดประมาณนี้ครับผม บักพริกโรยจังหน่อย เฮ้ยพี่น้องเอ้ย เสร็จเรียบร้อยครับผมซุปมะเขือใส่ปลาทูฝีมือลุงแอ๊กพาแซ่บคือเก่าครับผม เดี๋ยวจะไปซื้อข้าวเหนียวครับผมมาจำเนาะครับเนาะแซ่บๆครับผม อู้สีสันบ่ปานใดพี่น้องแต่ว่ารสชาติจัดจ้านดีแซ่บดีครับผม นัวน้ำปลาแดกเข้าไหม ข้าวเหนียวจำพี่น้องเอ้ยมาเด้อข้าวแลงครับลุงแอ๊กพาแซ่บเด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมบ่ได้กินให้เบิ่งดอกมืดค่ำแล้วครับผมบ่ทันได้กินข้าวเนาะครับเนาะ ก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจเด้อครับเด้อสุผู้สุคนพี่ๆน้องๆครับผม ขอบคุณที่มารับชมครับผมให้กำลังใจลุงแอ๊กพาแซ่บเด้อครับเด้อ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมลุงแอ๊กก็จะทำคลิปดีๆทำคลิปเกี่ยวกับ วิธีการทำอาหารนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆน้องๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม